ขอโทษนะครับ คือผมขอห้องเดี่ยวไปไม่ใช่อะครับ
ห้องนี้ก็เหมือนห้องเดียวแหละค่ะ คุณลุงแกไม่รู้เรื่องอะไรแล้วล่ะค่ะ
ที่แกยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ย ก็เพราะเครื่องช่วยหายใจ
อยู่ที่นี่ไม่มีใครหาหนูเจอหรอกลูก พอเรื่องเงียบแม่จะกลับมารับหนูนะ
ความผิดบางอย่างเมื่อมันเกิดมันยากเกินจะแก้ หลวงพี่รู้ว่าเณรเข้าใจเรื่องนี้ดี
Action! ครับเอาเฮ้ยเปิดไฟดิ
พี่คะ ให้หนูกลับไปถ่ายต่อเถอะ
ผมเสียใจด้วยนะครับ คนไข้เสียชีวิตแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลชิน น้องเกดตายแล้วว่ะ
มึงว่าไงนะ
แกกลับมาอีกทำไม
Where you go?
บางกอก ไปเถอะพี่ อย่าไปรับเลย
ไหนบอกว่ารถไม่เคยชนไง โกหกกันชัดๆ
เต้ยอยู่ไหนลูกแม่จะกลับแล้วนะ เต้ย